สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ พบกันทุกวันจันทร์กับรายการเล่นหุ้นด้วยทุน 100,000 บาท รายการนี้นะคะก็ตามชื่อรายการเลย เราจะมาเล่นหุ้นกันโดยใช้เงินทุน 100,000 บาทเนี่ยทำกำไรหรือทำ budget ให้เรา 5% ต่อเดือนนะคะ เราเอาแค่ 5% นะ มาดูกันว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปเริ่มรายการนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสนับสนุนช่องของเรานะ ตอนนี้ช่องของเราก็มีปุ่มให้เพื่อนๆกดสมัครสมาชิกกันได้แล้วนะคะ สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกเนี่ยก็จะมีหุ้นการบ้าน เราจะโพสต์หุ้นการบ้านให้ทุกอาทิตย์เลย แล้วก็มีซีรีส์การเลือกหุ้นเข้าพอร์ตเป็นคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วก็ยังมีอัปเดต Set 50 Index Future นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Set 50 กัน เราจะอัปเดตให้กลางสัปดาห์ทุกๆอาทิตย์เลย ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยค่ะ เราไปเริ่มต้นช่วงแรกของรายการเลยนะ นั่นก็คือช่วงตอบคำถามค่ะ มาดูคำถามแรกคอมเมนต์แรกค่ะจากคุณโยนามาม่าครับ โอ้หายไปนานเลยนะคะคนนี้ ตลาดช่วงนี้เล่นยากมาก ก็ยากจริงๆนะคะ ตลาดช่วงนี้ก็เป็นขาลงแล้วนะคะ หุ้นที่เขาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นแป๊บเดียวแล้วเขาก็ลงมา ต่อไปคุณซีมู อ่านไม่ออกซีมูสเหรอ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ NER เลย sideway นานมาก หลุดไปแล้วค่ะในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปแล้วด้วย เหวี่ยงได้ใจจริงๆตัวนี้ ต่อไปค่ะจากคุณเซนอีวิลนะคะ แนะนำหุ้นปันผลดีๆหน่อยจ้า ตอนนี้มีในใจแค่ TCAP ก็แนะนำอีกทีนะคะ แนะนำให้ไปดูรายการเจาะตื้นหุ้นเลยค่ะ คุณปัญญาภูมิลิค่ะ หลังๆรายการเหมือนไม่ตรงกับชื่อคลิปเลยครับ เหมือนมาฟังตอบคำถามมากกว่า น่าจะสรุปทุกคลิปด้วยครับว่าลบหรือบวกเท่าไหร่ แล้วทุนอยู่ที่เท่าไหร่แล้วครับ เกิดจากความลืมของเนิร์ดเองนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะคะ เนิร์ดก็จะพยายามอัปเดตเป็นวันเป็นวันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆได้ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไปคุณณัฐพงศ์ RCL กับซิก้า สงสัยตอบตามชื่อปกนะคะ ชื่อปกเนิร์ดบอกว่า หุ้นใครไม่ลงตามตลาดบ้าง RCL กับซิก้าไม่ลงตามตลาดละค่ะ ไม่ลงจริงๆด้วย สงสัยมาจากรายการหุ้นเด่นรอบวันหรือเปล่าคะเนี่ย ต่อไปคุณธรรมชาติบ้านเฮาค่ะ SICT เป็นไงบ้างน้องเนิร์ด SI CT เหรอคะ SICT นะคะก็เป็น Sideway Up ค่ะ จุด Stop Loss ก็อยู่ตรง High Low ล่าสุดของเขานะคะ อยู่บริเวณ 4.28 ต่อไปคุณเจษดาสิริทรัพย์ค่ะ UTP ถือ 6 บาท อันนี้ตอบหน้าปกหรือเปล่า UTP ถือ 6 บาท โอ้โห ถือ 6 บาท ตอนนี้ราคา 14.6 สุดยอดไปเลย สงสัยเป็นช่วงโควิดใช่ไหมเนี่ย ช่วงมีนา สุดยอดเลยค่ะ ต่อไปคุณความฝันพรุ่งนี้ค่ะ เมื่อไหร่จะเก่งแบบนี้ ถ้าอยากเก่งนะคะ แนะนำให้ศึกษาพื้นฐานเลย เนี่ยค่ะ อีบุ๊กสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่ของช่องเรา มือใหม่จริงๆนะคะ ที่ต้องการอ่านกราฟเทคนิคเนี่ย เราก็ปูพื้นฐานให้หมดเลย อ่านจบเล่มนี้ไปเนี่ย ถือว่าเข้าใจกราฟแน่นอนค่ะ คุณนราวิทย์ค่ะ มาแย้วมาแย้ว สวัสดีค่ะ คุณกฤษวัฒน์ค่ะ ผมเล่น DW ของ SCGP ครับ เมื่ออาทิตย์เห็นแท่งแดงสวยๆ วันต่อมาเด้งขึ้นแท่งเขียวเซ็งเลยครับ แดงทั้งตลาดเราดันพลาดเลือกแท่งเขียว 1 ใน 3 แท่งของวันต่อมาซะงั้น สงสัยจะเล่นพุทลงมาใช่ไหมคะ หมดแล้วนะคะคำถามเพื่อนๆ ใครที่มีคำถามอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเนยก็จะเอาไปตอบใน EP ถัดไป โอเค งั้นก็ไปช่วงถัดไปกันเลยค่ะ นั่นก็คือช่วงสรุปผลการเทรดค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 28 กันยา 2563 ค่ะ เวลา 16 นาฬิกานะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ก่อนเนื้อจะเลิกงานพอดี เดี๋ยวมาเช็คพอร์ตกันเลยดีกว่า พอร์ตตอนนี้ที่ถือไว้ 2 ตัวนะ วันนี้ตลาดบวกขึ้นมา 17 จุด ทำให้พอร์ตตอนนี้ถูกตีตื้นขึ้นมาแล้วนะ CWT ค่ะ ขึ้นมาที่ 2.62 ทุนอยู่ที่ 2.7 ส่วน EPG เนี่ยตัวที่ 2 เนี่ยทุนอยู่ที่ 4.97 ตอนนี้ราคาปัจจุบันค่ะอยู่ที่ 4.94 ใช้เงินทุนทั้ง 2 ตัวนะ ไปทั้งหมด 90,333 บาท ก็ติดลบอยู่ 1,655 ก็โอกาสที่จะเป็นกำไรมีขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูกันที่กราฟกันเลย มาดูตัวแรกกันก่อนนะคะ CWT เนี่ย ก็วันนี้เริ่มมีเขียวแล้วนะ เป้าหมายทำกำไรก็อยู่นี่ค่ะ ไฮเดิมเลยอยู่ที่ 2.86 เดี๋ยวเราไปดูกันที่ time frame 15 นาทีค่ะว่าไอ้แท่งเขียวแท่งนี้เนี่ยเขามีนัยยะหรือเปล่านะ มี volume ค่ะทุกคน มี volume เข้านะ time frame 15 นาทีค่ะ ช่วงที่ซึมๆลงมาเนี่ยก็เพิ่งมีแท่งแรกเลย เพิ่งมีแท่งแรกเลยว่า volume เข้าแท่งนี้ แล้วก็เป็นจังหวะที่ราคาเนี่ยมีการขึ้นย่อทะลุ high ด้วย การ break high แบบมี volume แบบนี้เนี่ยก็ถือว่ามีนัยยะนะคะ แล้วก็โอกาสลุ้นที่จะมา test high บริเวณ 2.86 ตรงนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเลย แต่ก่อนอื่นก็ต้องผ่าน high ที่เพิ่งสร้างมาใหม่ให้ได้ก่อนนะ high ที่ 2.68 ค่ะ ทุนเนิร์ดอยู่ที่ 2.7 ก็ใกล้แล้วนะ ตัวนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นแล้วนะ หลังจากที่ cut loss ออกไปครึ่งหนึ่ง ถ้าตัวนี้เนี่ยบวกขึ้นมาสัก 2,700 นะ ก็น่าจะเท่ากับจำนวนเงินที่เนิร์ด cut loss ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันอีกตัวหนึ่งนะ ก็จะเป็นตัว EPG อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้เฉลยนะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทายหรือเปล่านะคะ EPG นะ หลังจากที่ราคามัน break high ขึ้นมาค่ะ ที่เนิร์ดบอกว่าเนิร์ดเข้าไปจังหวะนี้ใช่ไหม แล้ววันนี้ก็มีเขียวขึ้นมาละ เดี๋ยวไปดู time frame เล็กกันค่ะว่ามี volume เข้าหรือเปล่า ไอ้แท่งเขียวแท่งเล็กแท่งนี้เนี่ยจังหวะที่เนิร์ดเข้าซื้อนะคะ ก็จะเป็นจังหวะที่เขาเบรกขึ้นไปชุดนี้นะ เห็นไหมราคาขึ้นไปชุดนี้ค่ะ แต่ว่าเนิร์ดก็ได้ทุนดีหน่อยนะ แต่ว่าราคาพอราคาวิ่งขึ้นไปปุ๊บเนี่ย มันก็ทิ้งตัวลงมาเลย แต่การทิ้งตัวลงมาไม่ได้หลุด stop loss ของเนิร์ดนะ เนิร์ดตั้ง stop loss ไว้ที่โซนนี้ค่ะ บริเวณ 4.78 ราคาก็มีการทิ้งตัวลงมาแล้วก็ตวัดกลับขึ้นไป ก็โอกาสที่จะกลับขึ้นไป test high ที่ 5.15 ได้ก็มีสูงนะ ก็ต้องรอดูสถานการณ์ในสัปดาห์นี้ค่ะว่าถ้าไปถึง 5.5 ได้เนี่ย มันจะมี pattern อะไรที่เป็น pattern ที่บอกว่าจะกลับตัวตรงนี้ไหม ถ้ามีก็อาจจะขายทิ้งแล้วก็ทำกำไรไปก่อนส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันที่พอร์ตรวมกันตอนนี้ติดลบอยู่ 1,655 บาท ถ้าตลาดบวกแบบนี้ก็มีโอกาสที่พอร์ตของเราจะตีตื้นขึ้นไปได้ค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอดู SET Index ด้วยว่าจะบวกได้ขนาดไหนนะคะ เพราะว่าใน Time Frame Day Set Index เนี่ยมันคือการเด้งขึ้นมาเฉยๆนะ เดี๋ยวไปดูเซตกันดีกว่า เนี่ยค่ะ SET Index มันคือการเด้งขึ้นของขาลงเท่านั้นเองนะคะ Lower High เดิมของเซตก็จะอยู่ที่โซนนี้นะคะ 1,298.33 ถ้าราคามันดีดขึ้นกลับมาบริเวณ 1,298.33 เนี่ย พอร์ตของเนิร์ดก็น่าจะบวกขึ้นมาได้บ้างนะ ก็ต้องรอดูกันค่ะว่าวันอังคารจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงเนิร์ดจะมาอัดคลิปให้ดูอีกทีในวันอังคารค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันพุธนะคะ หุ้นที่เนิร์ดถืออยู่ 2 ตัว หลุด SL ไปแล้วเพราะว่าทนแรงขายของตลาดไม่ไหว วันนี้ตลาดลบไป 19 จุด เนิร์ดก็ทำการ cut loss ออกไปทั้ง 2 ตัวเลย ก็ทำให้ติดลบไปอยู่ที่ 4,408 บาทค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 2 ตุลาค่ะ เช้าวันนี้เนยก็ได้ตั้งขาย XO ไปแล้วนะ ที่ราคา 10.8 ซึ่งเป็นราคาที่เป็น high ของเมื่อวานนี้นะคะ วันนี้เนี่ยราคาก็วิ่งเกินจุดที่เนิร์ดตั้งทำกำไรไว้แล้ว 10.8 นั่นเอง ก็จะได้กำไรมา 4 ช่อง แต่ XO เนี่ยก็วิ่งต่อไปทำ high สูงสุดที่ 11.10 ค่ะ เนี่ยช่วง bid offer แบบนี้นะ แบบนี้ก็จะมีการเริ่มเล่นกันละ มีการดันขึ้นนะ ดันขึ้นแล้วก็เติมนะ แต่ว่าไม่ค่อยจะหวือหวาเท่าไหร่นะ เนิร์ดก็ออกไปละ เนี่ยค่ะ กำไร 2,550 บาท ก็ได้กำไรมา 4 ช่อง ซื้อ 10.42 นะ แล้วก็ไปขายที่ 10.8 เดี๋ยวเนิร์ดจะไปหาตัวใหม่เล่นกัน เงินเข้าแล้วนะ ยอดรวมตอนนี้เป็น 89,700 นะคะ ตอนนี้เทรดเอาทุน 100,000 ให้ได้ก่อนนะ เป็นทุนเดิมแล้วก็ค่อยมาวางเป้าหมายทำกำไรในรอบถัดไป เดี๋ยวไปดูกราฟของเขาหน่อยละกันตัว XO นะ เมื่อวานก็ ดิ้นดิ้นอยู่แถวนี้นะคะ ดิ้นดิ้นอยู่แถวเดิมนะก็เลยตั้งขายไว้ทำกำไรที่ high เดิมของเมื่อวานก็คือ 10.8 แต่พอเขามาถึง high ปุ๊บเนี่ยเขาลากทะลุไปเลยค่ะ ไปที่ 11.10 นะ ซึ่งเป็น high สูงสุดนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ขายไปละ ดูใน time frame day ก็น่าจะไปต่ออยู่แล้วนะคะ เหมือนที่อาจารย์ออฟเขาได้ตีเป้าไว้นะ ตีเป้าไว้ที่ 11.3 ค่ะ ของเมื่อวานนี้ ก็รอลุ้นกันค่ะว่าจะไปถึงไหม แต่ว่าเนิร์ดก็ไปหาตัวอื่นเล่นดีกว่า เพราะว่าขายไปละ สรุปพอร์ตวันศุกร์เนิร์ดไม่ได้ซื้อตัวไหนเพิ่มเลย ก็มีขาย XO ไปแค่ตอนเช้านี้นะคะ จริงๆก็มี 2 ตัวที่เล็งไว้นะ แต่ก็ไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าตลาดดูทรงจะไม่ดี แต่ว่าตัวที่เนิร์ดเล็งไว้ทั้ง 2 ตัวนะ ก็ขึ้นทั้ง 2 ตัวเลย ก็แอบเสียดายนิดๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เริ่มใหม่กันในสัปดาห์หน้า ดูอารมณ์ตลาดด้วยนะ ศุกร์นี้ก็ยิ่งจะมีประกาศตัวเลขสำคัญของอเมริกานะคะ แล้วก็แถมโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ประธานาธิบดีนะคะ ก็ติดโควิดด้วย ก็ต้องมารอดูกันค่ะว่าสภาพตลาดเช้าวันจันทร์หน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะกับการสรุปพอร์ตการเทรดของเนิร์ดซึ่งรวมๆแล้วเนี่ย ทุน 100,000 นะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 8,000 เกือบ 9,000 นะคะ ซึ่งเราก็ขาดทุนสะสมมาเรื่อยๆ จนจะ 10,000 แล้วนะทุกคน ก็ยังไม่ได้ถึงเป้านะ เป้าที่วางไว้ก็ 5,000 บาทต่อเดือน เดี๋ยวเราก็ต้องทำให้กลับมาเป็น 100,000 ก่อน แล้วก็ทำกำไร 5% ให้ได้นะคะ ภายในเดือนนี้ ซึ่งเนิร์ดก็ตั้งเป้าไว้ว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยพอร์ตต้องเป็น 105,000 ให้ได้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้เนิร์ดด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับรายการเล่นหุ้นด้วยทุน 100,000 ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เนิร์ดด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ